ค่ะแล้วก็พูดถึงการตัดต่อหรือว่าอะไรอย่างนี้นะหมิวก็จะใช้เป็นแอป สวัสดีค่ะก็พบกับช่อง Mew Channel นะคะเย้ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆหมิวก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเล่าประสบการณ์ในการทำ YouTube นะคะหรือว่าจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการทำ YouTube แบบว่าใน Facebook เนี่ยจะ inbox มาถามว่าหมิวเนี่ยใช้อะไรในการทำ YouTube นะคะหมิวจะตอบตรงนี้เลยว่าเริ่มแรกนะคะตั้งแต่แบบคลิปแรกเลยในการถ่ายคลิปเนี่ยหมิวใช้เป็นโทรศัพท์มือถือนะคะซึ่งโทรศัพท์มือถือตัวนี้เนี่ยหมิวใช้เป็นของซัมซุงนะแต่หมิวไม่แน่ใจว่าของรุ่นไหนเพราะว่าตอนนั้นน่าจะใช้เป็นโทรศัพท์ของคุณแม่ในการถ่ายเนาะก็หมิวบอกไว้ก่อนเวลาถ่ายของหมิวเนี่ยหมิวก็จะเช็คกล้องอะไรแบบนี้ซึ่งเวลาถ่ายหมิวแนะนำให้เวลาถ้าสมมติเราใช้โทรศัพท์มือถือใช่ไหมเราก็ต้องเช็คแสงอะไรให้ดีๆเพราะว่าถ้าแสงยิ่งดีอ่ะแสงมันแบบชัดหรือสว่างอะไรเงี้ยมันจะทำให้ภาพเราคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะและต่อมาเนี่ยพอหมิวเริ่มทำรายได้ได้เพิ่มแบบเริ่มแบบช่องเนี้ยเริ่มทำรายได้ได้หรือว่าจริงๆอ่ะ ตอนที่เริ่มซื้อกล้องอ่ะมันเริ่มซื้อตอนที่ว่าช่องใหญ่ช่องหมิวหมูก็เริ่มทำรายได้ได้นะคะหมิวก็เลยเริ่มซื้อกล้องแต่ว่าช่องนี้ก็แบบว่าตอนที่เริ่มถ่ายน่าจะแบบว่าตอนนั้นน่าจะแบบตอนแรกก็ยังไม่มีกล้องแต่พอซื้อมาก็เริ่มใช้กล้องถ่ายนะคะซึ่งจะเป็นตัวนี้เลยนี่เป็นตัวนี้นะคะเห็นไหมเอ่ยจะเป็น โซนี่ a5100 นะคะหรือว่า 5001 ที่เขาเรียกกันนะนี่นะคะตัวนี้ซึ่งตอนนั้นหมิวซื้อมาประมาณ 14,000 นะคะแต่ไม่จำไม่ได้ว่ามันกี่บาทนะนี่นะคะเป็นตัวนี้ซึ่งจะเป็นตัวสีขาวนะคะนี่เลยเป็นโซนี่นะทุกคนอันนี้ก็เริ่มซื้อมานะคะเป็นกล้องตัวแรกแล้วก็ตอนนี้ก็มีอยู่ตัวเดียวนะคะที่ใช้ถ่ายทั้งช่องใหญ่แล้วก็ช่องเล็กของหมิวนะคะนี่เลยนะคะซึ่งหมิวจะแนะนำนะสำหรับบางคนที่เริ่มทำ YouTube นะคะแต่ว่ายังแบบเปิดสร้างรายได้แบบยังเปิดทำรายได้ไม่ได้นะคะหมิวแนะนำให้ใช้แบบว่าใช้ โทรศัพท์มือถือถ่ายไปก่อนนะเพราะว่าตอนแรกที่หมิวแบบว่านี่หมิวก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายไปก่อนนะพอเราเริ่มทำรายได้ได้นะคะแล้วก็เริ่มซื้อกล้องซึ่งหมิวก็แนะนำเป็นตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ ตัวกล้องเนี่ยมันจะร้อนง่ายนะคะถ้าสมมุติอะมันเริ่มร้อนมันจะมีเป็นตัวสีแดงขึ้นมันก็จะเริ่มร้อนแล้วมันก็จะดับเองโดยอัตโนมัติซึ่งก็จะเป็นข้อเสียสำหรับกล้องตัวนี้นะทุกคนนี่นะคะค่ะแล้วก็พูดถึงการตัดต่อหรือว่าอะไรอย่างนี้นะหมิวก็จะใช้เป็นแอป KineMaster นะคะซึ่งอันนี้นะหมิวจะให้คุณแม่เป็นคนตัดต่อให้นะคะตั้งแต่แรกเลยจนถึงตอนนี้นะตอนนี้หมิวก็เริ่มจะฝึกตัดต่อแล้วนะคะก็น่าจะมีผลงานในการตัดต่อออกมาอยู่นะคะสำหรับของตัวเองแต่หมิวก็ที่ผ่านๆมาก็มีคลิปที่ตัวเองเคยตัดต่อนะคะน่าจะเป็นคลิปตามติดชีวิต1วันนะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือขาตั้งกล้องซึ่งขาตั้งกล้องอ่ะจริงๆมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะเราก็สามารถแบบว่าตั้งกับโต๊ะก็ได้แล้วก็หาอะไรหนุนแล้วก็ถ่ายได้นะแต่อันเนี้ยเวลาแบบสมมติเราไปถ่ายตรงที่กลางแจ้งแบบไม่มีอะไรตั้งแล้วก็ใช้ขาตั้งกล้องซึ่งขาตั้งกล้องหมิวไม่ได้ซื้อแพงนะทุกคนก็ใช้แบบ ซื้อในอินเทอร์เน็ตอันละ200-300ก็ได้นะมันก็ดีเหมือนกันคือแบบของหมิวว่ามันจะเป็นขาตั้งกล้องทั่วไปเลยนะคะแล้วก็มันสามารถยืดได้เยอะมากๆเลยนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราต้องใช้ในการทำ YouTube ที่แบบเริ่มทำ YouTube ได้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะโหลดแอปนี้มากันนะคะนี่เป็น YouTube Studio นะคะนี่เลยซึ่งด้านในเนี่ยเขาก็จะบอกตั้งแต่รายได้ที่เราได้นะคะคือมันจะบอกว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราได้เงินเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะแล้วก็รายได้ที่หมิวได้นะปัจจุบันตอนนี้ก็คือถ้าจริงๆอ่ะหมิวยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้เยอะนะคะก็คือยังไม่ได้ถึง100เหรียญซึ่ง100เหรียญเนี่ยถ้าเราได้100เหรียญขึ้นไปเราก็จะได้เงินมานะคะแต่เนี้ยหมิวอะใช้บัญชีในการสร้างช่องเนี้ยร่วมกับช่องใหญ่มันก็จะเป็นเงินที่เอามารวมกันนะคะถึงจะได้รวบยอดมาทีเดียวตอนนี้หมิวก็ได้ประมาณแอบบอกนิดนึงก็จะประมาณ50เหรียญ40เหรียญแล้วนะคือแบบตอนนี้ก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดเลยนะคะเพื่อจะได้เงินเป็นของตัวเองซะบ้างนะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบเอาไปรวมกับช่องใหญ่ก่อนนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ถึง100เหรียญเนาะค่ะและสุดท้ายนี้นะคะหมิวก็ฝากถึงเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เริ่มทำ YouTube เนี่ยหมิวขอให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งใจทำไปเรื่อยๆเลยนะคะเพราะว่าไอตอนนี้มันก็ยังแบบถ้าจริงๆอะถ้าพูดถึงการเริ่มทำ YouTube ตอนแรกๆเนี่ยมันก็แบบมียอดวิวที่ไม่ได้เยอะมากหรือแบบไม่ค่อยมีคนติดตามหมิวแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทำไปเรื่อยๆนะคะอย่างน้อยเนี่ยยังไงเราก็ต้องได้อยู่ดีถ้าเราทำดีๆยังไงก็ต้องมีผู้ติดตามอะไรแบบนี้เนาะค่ะแล้ววันนี้นะคะหมิวก็มาตอบคำถามเกี่ยวกับการทำ YouTube ของหมิวทั้งหมดนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากให้หมิวทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหมิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมิวนะคะเพื่อทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย